แต่พวกไม่ได้ถ่ายก็มาอยู่แถวหลัง ใช่ใช่
นะ ไม่ อ้าวไม่สบายไม่ใช่เหรอ หายแล้วเหรอ หายเร็วจังกินยาอะไรอ่ะ เออทำไมอ่ะ ฮัลโหลอิง ทำอะไรอยู่เนี่ย
เอาพี่ธรรมะมายืดหน้าดิ
เดี๋ยวดูแสงดูแสงก่อน
ลีโอไม่เนี่ยว่าอะไรเนี่ย
ทำไมมัววะช่วยดูไหมพี่ถือกล้องให้เหรอ
อ๋อ โอเคหายไวๆนะ
ไหน
ไปครับ อ๋อเหรอ โอเคดีมาก บายบายเดี๋ยวเขาถ่ายรูปก่อนนะ เออ อ้าวแบงค์นี่ไม่ให้ไม่เอา เออ ฮายทำไม
รู้ยังว่าลงเดินชั้นสาม
เอ๊ะไปชั้นสามรอชั้นสามตั้งนาน
เออเราสามารถ
ห้าร้อยลูกประมาณ you win
ปิดวินนะ
เขาจะไปซื้อไอ้นี่แล้วอ่ะที่มันเป็นกล้องแบบปิดอย่างเนี้ย พี่พี่น้ำซื้อเมื่อกี้เห็น
เขาไปถ่ายอะไร
ไม่รู้ เขาอยากได้อ่ะ
เอาไว้ถ่ายแบงค์ครับ
นั่นแหละที่ไม่อยากให้ซื้อ
เดี๋ยวพี่ธรรมะซื้อให้
พี่ทำไมจะซื้อให้เขาเหรอ
ฮะ
พี่เป้หัว
อันนั้นคือการแอบถ่ายมุมข้าง
เออชอบมุมข้าง
ข้างสวยกว่านะเอ้า
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันอะไร ตอนนี้ไม่ทัน
อะไรนะฮูก
ก้นทำไม ถ่ายก้น
ไม่เสียงเป็นอย่างนั้นหรอ แต่เราไม่มาเหรอ
ฟังศาสตร์
ต้อง รู้ไหมไหม
เออมินลืมเลยว่ะแต่คนเยอะอะ ที่บอกใช้อัดคลิปอะ เลยเอาไว้ดู แต่คนเยอะอะ
รอแป๊บ ปกติก็แปลกเราไหมล่ะ
นี่คือเอาโทรศัพท์ไปทำอะไรก็ผู้หญิงข้างหลัง
ไม่ได้ เอาอะไร เอาอะไรล่ะ หน้าผมไม่ได้แต่งเลยนอนคุกจนแบบหน้าหมด
นี่คือไม่ได้แต่ง
ฮะ คลิปอะไร หีมิด ฮัลโหลหมี หายเป็นไงบ้างสบายดีไหมไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยนะหมี วันนี้เขามา
เดียวคืออะไร
ที่ Tipco เอาเจอหมีทั้งตัวเอ้ยหมีสองตัว ป่าแล้วเจอกันนะ
เวลา อันนี้ป่ะครับ
What
หรือยังไงครับ
ใครนะแนทเหรอ ฮัลโหลแนท
อันนี้เหรอ
ทำไมไม่มา
จันแล้วหนูตื่นต้องตื่นกี่โมง
ก็บอกว่าไปตั้งแต่ตอนนี้
ยังไงเนี่ย เอาเหรอ
โอเคโอเค
ยื่นของตัวเองก่อน
นะ
ขออุ้มใช้
บ๊ายบายครับ
ไม่ยอมถ่าย
ก็กำลังงง
ไหน
อะไร
ไม่เอาไป
อ๋อ
เอ้า ได้เดี๋ยววันนี้สวยเลย
ก็บอกว่ายื่นของเองก่อน
ดับไปแล้ว
นั่นไงมาเอาเพื่อเพิ่งพี่ไม่ดับ
มันก็ได้เนี่ย
เอานี่มาใหม่ไปแล้ว
ก็ถ้าเลื่อนไปเลื่อนมา ใช่ไหมถ้าเป็นแม่ คือเวลาเวลาเวลา ไม่กดตรงนี้ เริ่มจุดโฟกัสกดตรงนี้
แต่ที่เกียจถือ
หมุนใช่ไหมคะก็จะหมุน กดออกก็ไม่เข้ามาอย่างเงี้ยแล้วเราพอถ่ายปุ๊บมันก็ไม่ได้เลื่อน
คือลำบาก
โชว์ขึ้นมา
เล่นไพ่เหรอ
เหมือนตรงไหน ไปไหนคะ
ดูสอบเลย
เจ็ดโมงเองพี่แล้วหนูต้องออกจากบ้านกี่โมง
จันกลับมาไหนอะ
ตีสี่ตีห้าก็มา
เอาอันนี้ก่อน
ค่ะ ค่ะค่ะ ของใครนี่สวย
สวยนะเนี่ย
แท็กซี่ไปไหนแท็กซี่
ฉันไม่มั่นใจแล้วว่ากล้องสวยหรือว่าคนสวย
กล้อง
กล้องดีกล้องดี
ชมจนจะเชื่อแล้วนะ
กลับเถอะ
บายฮุ
บาย
ใครจะพูดอะไร พี่จอยค่ะ พี่จอยอยู่นี่ไง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่จอยนี่ พี่จอยอยู่ไหน
จอยมโน
ไม่ใช่พี่จอยนี่นี่จอยจอยมโน
คนละจอยไหม
เออ แล้วคุยได้เหรอคะแบบนี้ ฮัลโหลพี่จอยมโน ฮัลโหลได้ยินไหมคะพอดีโทรศัพท์มันติดหน้าจออยู่
เดี๋ยวพี่เขาบอกเขาเครื่องบินนะ
ฮัลโหล ฮัลโหลโอเคสวัสดีค่ะพี่
เราจะถ่ายได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมเขาไม่ให้
อ๋อ
ถ่ายของ
อ๋ออันนี้เอ็มตัวปลอมไม่ใช่เอ็ม
ไปยืนโทรศัพท์
ไม่ใช่เอ็มนะ ไม่ปากเขาถ่ายรูปก่อนอยู่นะ เอ็มไหนเหรอเอ็มน้ำไง โอเคโอเค bye bye
อย่างงอกกันเลย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะโดนไล่ออก
อะไร
เหมือนกระเตงลูกปะ
เออ
เหมือนเนาะ
มา
เอาเอาของเอาของหญิงอื้อก่อนก็ได้อะ
อะไรนะหญิงอื้ออยู่ไหน
อยู่ในส้วม
อยู่ในส้วม
เรียกตัวเองตัวเองก็ไม่
เขาตะโกนเรียกตัวเอง
ที่ไหน ตอนนั้นรีบไง
เขาตะโกนเรียกตัวเอง
เกือบไม่ทันนะ
น่ารักเชียว
เขาตัวเองคืออะไร
กูฟังแค่เสียงนะ
เราก็อยากจะให้เห็นหน้า
หญิงของเขา
อะไรนะ
เปล่า
นี่กล้องใครเนี่ย
หญิงอื้อ
หญิงเออ
เป็นฉายาที่แบบ
เอาเปิดเอาเปิดดู
ดูดีเนอะ
อ่ะคลิปให้หญิงอื้อด้วย
มันยืนอยู่ในอัดทันไหมอ่ะ
อื้อ ถ้าหญิงอื้ออื้อ ขอให้หญิงอื้อดูคลิปนี้แล้วขอให้อื้อสบายๆนะ
เขาอ่านเร็ว คืออะไรวะ
บายบายเป็นกำลังใจให้นะ
ไม่ประเด็น ไม่ไม่แล้วประเด็นคือต้องมองเห็นหน้าเอมไงตอนอื้ออะ
บ๊ายบาย ไม่เสียงอ่ะ
ทัชชี่
ฮาชิอยู่ไหน
เดี๋ยวก่อนทำไมอ่ะเดี๋ยว
ไปแล้วไป
ไป
อยู่นี่
ไป ไปแล้วไป
มา
เอานี้แล้วพี่เหอะเกลียดถือแล้ว
โอ้โห
สงสารอ่ะพี่
ได้ได้ได้
ถ่ายทำไมล่ะ
เอาน่ารักน่ารักอ่ะ
ไม่เคยอัดคลิปไม่มีธรรมะเลย
กินแมวไง
ในเครื่องคงมีแต่คลิปผดุกใช่ไหม
ไม่
อ๋อ
เฮ้ยน่ากลัวว่ะเดี๋ยวไม่มีไม่มีแล้วก่อนทำไมรู้ชื่อ
สักพักเปิดดู
ปินนี่แรงจริง
คลิปอะไรคลิปอะไรคลิปอะไร
ไปทุเรศแหละ
คลิปคลิปอะไร
แล้วก่อนทำไมรู้ชื่อ
คลิปอยู่ด้วยกันยิ้ม
ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่มีคลิปแบบนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องใจเย็นต้องใจเย็น
ว่าอย่าเอาตัวเองเป็นมาตรฐานบอกแล้วไม่ผิด
ฮะ
อย่าเอาตัวเองเป็นมาตรฐาน
กล้องอันไหน
ไม่เอาไม่เอา
ๆเออ
ใช่สวัสดีพดุจเราเองนะเธอ เราแวะมาทักทายเธอแหละเราเจอพี่ Tama Tron วันเลยนะพี่ Tama เขาแอบมาบ่อยมากเลยเขาไม่บอกเธอด้วยแหละเวลาเขามาหาเราอ่ะบ๊ายบายเดี๋ยวทะเลาะกันนะเราบอกเรื่องจริงความจริงเป็นสิ่งที่ดีนะพดุจบ๊ายบาย
คนเนี้ย
สร้างความลับเร้าฉานคืองานของเอม
เป็น
มีใครมีแฟนชื่ออะไรอีกไหม
ไม่มีเลย
ชื่อเอ
เดี๋ยวก่อนน้องแตงบอกเหรอ
ทำไมตัวหนังมั่นใจจัง
ให้ใคร
ใครก็รู้ว่าพี่
สวัสดีครับหมีลอยลมนอกโลกยูโนยูโนด้วย อ้าว เขาไปรวมกันแล้วหรือว่ารวมอยู่แล้ว เพิ่งมาใช่ไหมก็ว่าแล้ว Hi what's up you know อยู่กับเขาแล้วสินะโดดเดี่ยวแล้วเรา ดีแล้วแหละไปอยู่ด้วยกันสวัสดีนะครับผมครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับผมเอมเอสนะครับยินดีที่ได้รู้จัก
โดอยู่นี่บอกไม่มา
ทุกคนนะครับบ๊ายบาย
พูดโคตรเร็ว
แรปทำไมอ่ะ
หมีลอยลมนอกโลกยูโน
ชื่อชื่อยาวขึ้นทุกอาทิตย์
ทำไมอ่ะทำไม
เอาความเอมไปรวมด้วยได้ไหม
แพ้หรือเปล่า แพ้
อย่าเลยสงสารเขา
ดอกกอ
เดี๋ยวต้องแกะไปเลยเนี่ยขอลองดูหน่อย
ดอกกอ
ดอกอคืออะไรมั้งอุ้ยระวังพี่เป้ พี่เป้
เอาเอา เอาใบนั้นออกก่อนไหม
แลกกันเอาหมีไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาคล้องคอดิคล้องคอ
มันใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ของคอของคอของคอก่อน
ไม่เล่นดีกว่าไม่เอาอ่ะไม่คุ้มเงินเดือนหลักเดือนเลย ทั้งปียังไม่ได้
มาก็กล้องฮุกไป
แปดเดือนเงินเดือน
จริงเหรอ รวมหักภาษียัง
หักหักก็ได้หักก็ได้
หักหักอาจจะต้องสิบเดือน
ยัง
เครื่องใครเนี่ย ไม่ใช่เครื่องฮันนี่ใช่ไหม ที่จริงเอ็มเป็นคนขาวแต่เครื่องฮันนี่ทำให้เอ็มดำเว้ย จริงๆมั่นใจ
มั่นใจเนาะ
อืม
หาพอยต์ทำไม
คลิปเหรอ ลบลูก ไฮสวัสดีพี่นุชแล้วก็แก๊งยูโนทั้งหลาย ได้ข่าวว่ารวมแก๊งเหรอหรือว่าพี่นุชไม่รู้เรื่อง พี่นุชรู้เรื่องไหมกับการรวมแก๊งครั้งนี้สัมภาษณ์หน่อย
เกลียดแกงนั้นนะไม่ต้อง เอ้ยเอาเอามานี่เอามานี่
รู้สึกยังไงกับการรวมแก๊งครั้งนี้คะ นั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีรักเธอไม่เธอเราเกิดว่าแมนแฟนบ๊ายบาย
สวย
เกลียดอ่ะ เลื่อนไปคลิปเลยไม่ได้เลื่อนคลิปอ่ะ
ละ
เอ็มเอ็มอัดคลิปให้ขนุนน่ะแฟนแฟนแฟนคลับชื่อขนุนสด
ขนุนขนุน ขนุนสด ฮะ อะไรนะ ขนุนสดขนุนสด
ใครอ่ะ
ขนุนสดไง
สวัสดีขนุนสด ตั้งแต่เราเป็นนักร้องมาเรายังไม่เคยอยากเห็นหน้าใครเท่านี้มาก่อนเลย
เองไม่อยากลอง
ขนุนสดมันเป็นยังไงเนี่ย ก็ พี่ธรรมะบอกว่าให้เราอัดคลิปให้เธอ แต่เธอชื่อขนุนสดเรายังงงกับชื่อเธออยู่เลย ช่างมันเถอะ
เอมลองเอาตัวย่อ
ถ้าเจอเราก็แนะนำตัวด้วยนะว่าเธอคือขนุนสด
เขาอยู่นี่
โอเคไหม
ก็อยู่แถวๆนี้แหละ
แต่ถ้าไม่สดไม่ต้องมาหาเขานะ bye bye ขอบคุณนะครับ แล้วเราจะได้เจอกัน
เอ้ยพี่พูดทำไงวะ
หรือว่าเราเคยเจอกันแล้ว
เจอวันนี้ก็เจอวันนี้ก็มา
เจอไว้
คน
พลิกโทรศัพท์
รู้ว่าใคร
ใครอ่ะ
พี่พูดทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะ
ใครขนุนสดใครวะ
พี่ก็สั่งอ่านสิอ่าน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 
อ่า
กระโดดสดกระโดดสด
ลบ
คุกกี้
ฮะ
คุกกี้อ่ะขอคุกกี้
แล้วพี่พูดอะไรนะ
เปล่าเปล่าเปล่าเอาเถอะ ขนมสด
เอาไว้ดูเวลาทำงานแล้วไฟล์หายจะได้อารมณ์ดีนะ บ๊ายบาย
หงุดหงิดเลยอย่างนั้น ไม่มีใครบอก อัดทุกอัดทุกเครื่อง
ไฟล์งานหายตลอดไม่เข้าใจ แต่ไฟล์ถ่ายเล่นนี่ไม่เคยหายเลย ไม่เคยหาย
รักษาอย่างดี
แต่ก็ไม่เคยทำ
มันอยู่คนละที่ไหมล่ะ
แต่ก็ไม่เคยทำ
มิกไม่อ่าน
อ่ะ เสร็จแล้ว
ไปรับน้องฮันบ้างเถอะ
อ่ะ รอก่อนนะเราอ่ะถ่ายทีเดียวได้ไหม
เอ็มมันดำนะเนี่ยเห็นไหมเอ็ม
เนี่ย
มันร่วงไปละ
ลบด้วยไม่สวยเลย เป็นมุมที่ไม่งามมากๆเลยมุมเนี้ย
อัพด้วยอัพด้วย
รู้ไหมกระเป๋านี้มันใส่อะไรไม่ได้เลยอ่ะ
กระเป๋าเอมใส่เลยไม่ได้สักใบ
มันเหมือนจะแบบใส่ได้นะแต่มันใส่โทรศัพท์ได้ครึ่งอันอย่างเงี้ย
ระวังโทรศัพท์ตัว
ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่ามัน แต่แหละช่างมันเถอะ แต่มาร้องเพลงได้นะ
ส่งเพลงให้เราเห็นยัง
ฮะ
ส่งเพลงที่มันร้องอ่ะส่งลิงก์เพลงให้
จริงเหรอ เราไม่ได้อยากคาย คำเดียว รอแป๊บหนึ่ง ไม่รู้เรื่องจริงๆ
มันพูดเยอะเลยป่ะ อย่าร้องนะ ขี้เกียจตัดเสียง
พอละ ห้ามลงอันนี้ห้ามลง ไหน อันนี้ห้ามลง
แต่ว่าฉันต้องไปตัดคลิปใช่ไหม ลงไปเถอะ กี่โมงแล้ววะ
อะไรเหรอ อะไรเหรอ นี่กล้องใครเนี่ยเหมือนกันไปหมดเลย
อืม
อ่ะ
ขนแขนเยอะมาก
มันต้องถ่ายไกลมากเลยใช่ไหม มันซูมได้ไกลแค่ไหนอะคะ เจ็ดสิบ
งงงง
งงงง
จะนึกออกไหมอะ
แขนหนึ่งก็เมตรหนึ่ง
ยี่แปดเจ็ดสิบ ยี่แปดเจ็ดสิบ จบนิเทศแต่ไม่เคยเรียนถ่ายรูปนะ
เออพักผ่อนบ้าง
อ่ะ ขอบคุณนะ
ต้องเมื่อยบ้าง
ไม่นิ้วแข็งนิ้วไม่แข็งแรงไง
ยังไม่แข็งแรง ฮะ อะไรโทรศัพท์อะไร
นึกว่าหมีเทสสันโทรศัพท์นี่เอง
มันจะโอ้
โอ้